เปลี่ยนจาก 3 เดือนสิ้นเชิง กระติกพูดถึงเสียงหลุดใคร คลิปเรือกระแทกทำให้ตกลงไป กระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม เปิดใจในรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย เผยถึงการฟ้องร้องคนที่ทำให้เกิดความเสียหายว่าฟ้องไปแล้ว 3 คน คุณหมอท่านหนึ่ง กรรชัยเอ่ยชื่อให้เลยว่าคุณหมอของขวัญ แจ้งความจิน ธรรมวัฒนะ สามีหนิงปณิตา ส่วนสสเต้อุทธรณ์อยู่ รอศาลไต่สวนไหมจะแจ้งความคนที่เอาภาพคุณมาโพสต์ กระติกยืนยันแจ้งความแน่ๆเสียหาย อยากให้แม่แจ้งความด้วย เพราะเสียหายกับแตงโมมาก เอาภาพโมมาลง อัจฉริยะบอกมีคลิปบนเรือ กระติกบอกว่าเชิญเลย ถ้าหลักฐานไม่อยู่บนความจริง คุณโดนนะ คุณพูดแล้วก็ทิ้งไป ไม่เห็นมีอะไรเลย ถามว่ามีคลิปคนบนเรือ มีบอกจอจาน คนบอกเป็นจ็อบด้วยกระติกบอกว่าไม่เชื่อ ติกนั่งข้างหน้าตลอดเวลา ถ้าตกก็ต้องเห็น คนโดนทำร้ายต้องร้องกรีด เราจะนั่งซื่อบื้อไม่เห็นอะไรเลยเหรอ ถามจริงเคยทะเลาะกับแตงโม เหตุที่มาเรื่องนี้ กระติกยืนยัน คบมาเกือบ 20 ปีมีบ้างระหองระแหง แต่ทะเลาะเช้าเย็นก็ดีกันแล้ว ส่วนคลิปเสียงที่หลุดออกมาพูดเหมือนเรื่องที่ปั๊ม ยืนยันไม่ใช่เสียงหนูแน่นอน ไม่ใช่เสียงแซนด้วยกล้ายืนยันกรรชัยถามว่าเปลี่ยนไปจาก 3 เดือน สิ้นเชิง แข็งแกร่งพร้อมปะทะ รับได้แล้วคำด่า จะ 3 เดือน 3 ปี กระติกกล่าวว่าทำการบ้านหนักมาก ฟังคุณหมอทึ่ง เราไม่เคยรู้จัก คุณมากล่าวหา คุณไม่ได้ว่าเราไปรับงาน มาว่าเรื่องส่วนตัว อย่างนี้อย่างนี้ คุณรู้จักเราเหรอ คุณไปฟังอะไรมา ใส่ร้ายว่าคนอื่นมันผิดนะนอกจากนี้กระติกได้เปิดใจบอกสังคมว่า เวลาคนตกทุกข์ได้ยากเนาะ สิ่งที่ควรให้คือกำลังใจ อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมอะค่ะ ไม่ว่าดูข่าวหรืออะไรก็ตาม ใช้ความคิดเยอะๆ อย่าใช้แต่อารมณ์ อย่าโดนชักจูงไปง่ายๆค่ะ เรื่องบางเรื่องอยู่นอกเรือเราเราไม่รู้ค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณดีๆ บางทีข่าวคือเฟกนิวออกมาเยอะแยะอะค่ะ แต่ก็อยู่ที่ว่าคนรับสารนะคะ จะพิจารณายังไงแต่อย่าใส่ร้ายคนอื่น หรือบางทีคิดอะไรก็อย่าลงไปพิมพ์ พิมพ์ก็ฝากไว้เป็นหลักฐานมัดตัวตัวเองด้วย บางทีคนที่เขาอ่านแล้วเอาเรื่องอะค่ะ คุณก็จะเดือดร้อน ตัวคนที่โดนว่าอย่างติ๊ก ติ๊กก็เดือดร้อน คุณอาจจะสนุกวันนี้ แต่วันที่คุณขึ้นศาล คุณไม่สนุกหรอกค่ะ ติ๊กเห็นแคปไปจะเอาเรื่องอะ คุณก็มาขอโทษ ไม่ทำแบบนั้นดีกว่าไหม สังคมจะน่าอยู่กว่า เพราะลูกหลานเราจะต้องโตมาในสังคมแบบนี้ติ๊กก็อยากฝากบอกสื่อด้วยนะคะ ก็กรองก่อนก็ได้ บางทีมีข่าวอะไรออกมา สื่อมีหน้าที่กรองก็กรองก่อน บางทีประชาชนเขาไม่รู้เหมือนสื่อ นำเสนอออกไปเขาก็รู้ เขาก็เชื่อแบบนั้นไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ